สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของชาวเกษตรกรนะครับเงินประกันรายได้ชาวสวนยางแล้วก็เรื่องของเงินประกันรายได้ส่วนต่างข้าวด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังมีดำเนินการโอนให้อยู่นะครับส่วนต่างข้าวส่วนเงินประกันรายได้ยางพารานะครับ อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินนะครับรายละเอียดดังนี้ครับ อัปเดตโครงการประกันรายได้ยางพาราภายหลังการยางแห่งประเทศไทยดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกรมาแล้วสามระยะนะครับตั้งแต่ตุลาคมหกสองวงเงินรวมทั้งสิ้น กว่า สี่หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสองจุดแปดแปด ล้านบาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและผลกระทบในการดำเนินชีวิตของเกษตรกรได้ล่าสุดนะครับสำหรับประกันรายได้ยางพาราปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ได้อนุมัติแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกรอบวงเงินนะครับในส่วนของประกัน รายได้ยางพาราเฟสที่สี่นะครับทีนี้เนี่ยนะครับ จะเริ่มจ่ายได้เมื่อไหร่นะครับเรื่องนี้อธิบายนะครับดังนี้ก็คือนายณกร ตรรกวิรพัฒน์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยนะครับหรือกยท.เปิดเผยว่าโครงการนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางในช่วงที่ราคายางผันผวนซึ่งรัฐบาลมีความห่วงใยและให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือเกษตรกรจึงมอบหมายให้กระทรวงเกษตรโดยกยท.ดำเนินโครงการประกันรายได้มาแล้วสามระยะนะครับทั้งนี้นะครับ สำหรับในเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ยนะครับเมื่อเรื่องผ่านที่ประชุมกนย.แล้วคาดว่าจะเสนอเรื่องเข้าครม.นะครับได้ในสัปดาห์ถัดไปหลังจากนั้นจะเคาะประกันรายได้ยางพาราทีเดียวสองงวดเลยนะครับโดยจะ จ่ายย้อนหลังของเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนรายละไม่เกินยี่สิบห้าไร่ระยะเวลาประกันรายได้คือสองเดือน สำหรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับประกันรายได้ยางพารา หกสิบห้าทับหกสิบหก ก็คือหนึ่งต้องเป็นสวนยางอายุเจ็ดปีขึ้นไปที่เปิดกรีดแล้วรายละไม่เกินยี่สิบห้าไร่สองราคายางที่ประกันรายได้มีดังนี้ยางแผ่นดิบคุณภาพดีหกสิบบาทต่อกิโลกรัมยาง น้ำยางสดนะครับ ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามบาทต่อกิโลกรัมสามแบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวนร้อยละหกสิบและคนกรีดร้อยละสี่สิบของเงินค่าประกันรายได้ ทั้งนี้นะครับคาดว่าโครงการประกันรายได้ยางพาราเฟสที่สี่เนี่ยนะครับจะเริ่มจ่ายถึงมือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนภายในวันที่สามสิบมิถุนายนหกห้าจากเดิมที่จะสามารถจ่ายได้ภายในเดือนมีนาคมนี้ล่าสุดนะครับทางการยางแห่งประเทศไทยและธกสเนี่ยนะครับได้หารือความคืบหน้าโครงการโดยคาดว่าสามารถจ่ายเงินประกันรายได้ถึงมือเกษตรกรชาวสวนยางได้ทันทีโดยเมื่อผ่านมติที่ประชุมคณะกรรมการธกสแล้วเนี่ยครับสามารถที่จะดำเนินการจ่ายได้เลยนะครับก็รออีกนิดนึงนะครับสำหรับประกันรายได้ชาวสวนยางก็กำลังจะเริ่มจ่ายกันแล้วนะครับโดยที่รอเคาะจากธกสดำเนินการนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในเรื่องของส่วนต่างข้าวนะครับตอนนี้จ่ายเงินส่วนต่างข้าวมาอยู่ที่งวดที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับประกันรายได้ข้าวปี หกห้าทับหกหก นะครับโดยที่มีอยู่ประมาณสามสิบสามงวดนะครับก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับปี หกห้าทับหกหก แล้วก็ไปลุ้นกันปี หกหกทับหกเจ็ด ต่อไปนะครับโดยตอนนี้เนี่ยนะครับมีการดำเนินการโอนเงินให้อย่างต่อเนื่องสำหรับส่วนต่างข้าวห้าชนิดของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนานั่นเองนี่คือข้อมูลนะครับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียด สำหรับประกันรายได้ชาวสวนยางแล้วก็เรื่องของเงินส่วนต่างข้าวข่าวเกษตรกรวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสวัสดีครับ